ปัญญารู้อารมณ์นะครับ ปัญญารู้อารมณ์ เมื่อรู้อารมณ์รู้ความเกิดดับของอารมณ์ รู้ความเปลี่ยนแปลงของอารมณ์ รู้ความไม่มีตัวตนของอารมณ์ รู้ความทุกข์ของอารมณ์ รู้ความไม่ใช่สัตว์ ไม่ใช่บุคคล ไม่ใช่ตัวตนเราเขา รู้ทั้งสมมุติสัจจะแล้วปรมัตถสัจจะ คือ รู้ปัญญารู้อารมณ์ว่ารูปสักว่ารูป จิตสักว่าจิต เจตสิกสักว่าเจตสิก หรือว่านิพพานสักว่านิพพานนะครับ ปัญญารู้อารมณ์ กายสักว่ากาย เวทนาสักว่าเวทนา สัญญาสักว่าสัญญา สังขารสักว่าสังขาร วิญญาณสักว่าวิญญาณ กายสักว่ากาย กายในกายสักว่ากาย เวทนาในเวทนาสักว่าเวทนา จิตในจิตสักว่าจิต ธรรมในธรรมสักว่าธรรม ก็ปัญญารู้อารมณ์นะครับ รู้อารมณ์ทั้งที่เป็น อารมณ์ของกาม ของสมาธิ ของฌาน ของญาณ วิโมกข์วิมุตติสุญญตานิพพาน ปัญญารู้อารมณ์แล้วไม่ยึดนะครับ ปัญญาที่รู้อารมณ์ไม่ยึด ปล่อยผ่านนะครับ ปล่อยให้เกิดให้ดับ ปล่อยให้ เปลี่ยนแปลง ปล่อยให้มันเป็นทุกข์ ปล่อยให้มันเป็นอนัตตา ปัญญารู้อารมณ์นะครับ เห็นเกิดดับเปลี่ยนแปลง ว่างเปล่าจากตัวตน ปัญญารู้อารมณ์แล้วไม่มีเรานะครับ ไม่มีของเรา ไม่เป็นเรา ไม่เป็นของเรา ไม่มีตัวตนของเรา ปัญญารู้อารมณ์แล้วมันไม่เพลินนะครับ ไม่เพลิน ไม่เพ่ง ไม่เผลอนะครับ ไม่ไปยินดีหรือว่าไม่ยินดี ไม่ไปยินร้าย นะครับ หรือว่า ไปกำหนัด หรือว่าขัดเคือง หรือลุ่มหลงหรือมัวเมานะครับ ปัญญารู้อารมณ์ก็ ไม่ไปกำหนัดนะครับ ไม่ไปยึดไปอยาก นะครับ ไม่พยายามที่จะไปเปลี่ยนแปลงอารมณ์ที่เจอแต่ละอารมณ์ ก็แค่รู้นะครับ แค่รู้แค่เห็นแค่เข้าใจ ปัญญารู้อารมณ์ในอดีตอนาคตปัจจุบันภายในภายนอกใกล้ไกลหยาบละเอียดปานนีตนะครับ ในชั้นลึกชั้นตื้นชั้นหนาชั้นบาง ทุกๆชนชั้นทุกๆเพศทุกๆวัยนะครับ ทุกสถานะทุกสภาวะ ปัญญารู้อารมณ์ทุกสภาวะธรรม สภาวะธาตุสภาวะทุกข์ สภาวะขันธ์สภาวะอายตนะ ภายในภายนอก สภาวะโลก ปัญญารู้อารมณ์ทุกอย่างมันก็จะแล้วแล้วแล้วไปแล้วแล้วไปมันไม่อะไรกับอะไร มันไม่จะเจ้งจ้องต้องตั้งมันไม่กำหนดเพ่งพิจารณา มันไม่มัวแต่จะเอาจะได้จะมีจะเป็น หรือว่าจะเปลี่ยนแปลง นะครับหรือว่าจะปรับปรุงหรือจะทำอยู่ในใจที่เรียกว่า สัญญาเจตนาผัสสะมนสิการนะครับ ปัญญารู้อารมณ์แล้วมันจะแล้วแล้วไปไม่ต้องทำอยู่ในใจ ไม่ต้องทำตัวทำใจแบบไหนไม่ต้องวางตัววางใจอย่างไร นะครับเพราะว่า ปัญญารู้อารมณ์แล้วชีวิตมันไม่ต้อง สร้างชีวิตหรือว่าดูแลชีวิตหรือว่าคอยปรับปรุงเปลี่ยนแปลงชีวิต ให้เป็นอย่างที่เขาเป็นกันอย่างที่มันมีกัน อย่างในอดีตอย่างในปัจจุบันหรือว่าอย่างในอนาคต นะครับอย่างที่รู้ที่เห็นที่เข้าใจ ฉะนั้นปัญญารู้อารมณ์ทุกอย่างมันก็ว่างนะว่างมันเป็นสุญญตา มันเป็นอนิมิตนะไม่มีนิมิตไม่มีเครื่องหมายไม่มีที่ตั้ง มันเป็นนิพพาน นะครับมันสิ้นราคะสิ้นโทสะสิ้นโมหะ เพราะว่าปัญญารู้อารมณ์แล้วมันไม่หลง นะครับไม่หลงกาย ไม่หลงเวทนา กายที่เกิดแก่เจ็บตาย เวทนาที่สุขทุกข์ดีใจเสียใจเฉยๆ หรือว่าไม่หลงจิตที่มีราคะโทสะโมหะ มีนิวรณ์มี สุจริตทุจริตนะครับไม่หลง ธรรมที่เป็นกุศลอกุศลธรรมที่เป็นไปเพื่อตรัสรู้หรือทำไปเพื่อการติดข้องอยู่ในสังสารวัฏในกรรมกิเลสวิบาก นะครับ ฉะนั้นก็เลย ปัญญารู้อารมณ์ นะครับเห็นเป็นเพียงแค่อารมณ์ที่ไม่ต้อง ไปเปลี่ยนอารมณ์ หรือว่าไปแช่อารมณ์ไปจมกับอารมณ์หรือว่าไปยึดติดกับอารมณ์ เพราะว่าทุกๆอารมณ์แหละมัน เกิดเองดับเองนะครับมันเปลี่ยนแปลงของมันเองมันเป็นทุกข์ของมันเองแล้วมันก็สลายตัวตนของมันเอง มันไม่ยึดมั่นถือมั่นตัวมันเอง มันคลายตัวมันเองมันสลัดตัวมันเองมันหลุดพ้นในตัวมันเอง นะครับ ปัญญารู้อารมณ์ก็เลย หยุดเย็นนิ่งเฉยวางว่างโล่งโปร่งเบาสบายได้ ไม่เป็นกิเลสไม่เป็นกรรมไม่เป็นวิบาก นะครับไม่เป็นสัตว์บุคคลไม่เป็นตัวตนเราเขา ปล่อยผ่านปล่อยวาง นะครับสลัดสละละปลงปล่อยวางได้ เพราะว่า ปัญญารู้อารมณ์แล้วมันไม่เอา ไม่อยากได้อยากมีอยากเป็นอยากดีอยากเด่นอยากดังอยากมั่งคั่งร่ำรวยอยากสุขสะดวกสบาย นะครับปัญญารู้อารมณ์แล้วมันหยุด นะครับมันหยุดมันเย็น มันมันปลงมันปล่อยมันวาง มันลดละเลิก นะครับไม่ติดข้อง ไม่หวง นะครับไม่หวง ปัญญารู้อารมณ์ นะครับสลัดสละละปลงปล่อยวาง สิ้นทุกข์แต่สิ้นโศกสิ้นโรคสิ้นภัยสิ้นเวรสิ้นกรรมสิ้นเคราะห์ เพราะว่าเมื่อปัญญารู้อารมณ์แล้วมันไม่เข้าข้าง ไม่มีส่วนตัวส่วนรวมไม่มีส่วน ที่เหลือนะครับมันดับไม่เหลือทุกขณะ มันปล่อยวางตัวมันเองมันคลายตัวมันเองมันสละตัวมันเองมันหลุดพ้นในตัวมันเอง ฉะนั้นปัญญารู้อารมณ์ มันก็เลยปลงได้ปล่อยได้วางได้ นะครับไม่เกิดสังโยชน์ไม่เกิดเมถุนสังโยชน์ไม่เกิดกิเลสอุปกิเลส นะครับไม่เกิด นิวรณ์ไม่เกิดทุจริต นะครับไม่เกิดอวิชชาตนาอุปทานมานะทิฏฐิ ปัญญา รู้อารมณ์นะครับมันถอนความเป็นตัวตนความเป็นสัตว์บุคคล ถอนตัณหาถอนทิฏฐิถอนอุปทานอวิชชา นะครับ ปัญญารู้อารมณ์มันไม่ไหวไม่หวั่น นะครับไม่หวั่นไหวไม่วุ่นวายไปกับโลกสมมุติโลกบัญญัติโลกสัจจะหรือว่าโลกธาตุ ที่กำลัง หมุนเวียนเปลี่ยนแปลงไปตามสภาวะอากาศ สภาวะธาตุ ซึ่งมันก็เป็นของมันอยู่อย่างนั้น แม้จะมีมนุษย์อยู่ในโลกนี้หรือไม่ ไม่ว่าโลกของมนุษย์เทวดาพรหมมารเปรตอสุรกายสัตว์ฉานสัตว์นรกสรรพสัตว์ มันก็แค่อารมณ์ ที่ปัญญารู้แล้วมันก็คลาย มันก็สลายตัวตน สลายความเป็นสัตว์เป็นบุคคล สลายความเป็นสรรพสัตว์สรรพสิ่ง นะครับ ปัญญารู้อารมณ์ นะครับ มันก็ไม่หวงนะ ไม่หวง ไม่กังวล อดีตอนาคตปัจจุบัน ทุกอย่างมันแค่นั้นเอง มันไม่ต้องไปตั้งเอากับ อนาคต ไม่ต้องตั้งเอากับอดีต ไม่ต้องตั้งเอากับปัจจุบัน นะครับ ไม่ต้องตั้งเอากับการ รับรู้ รับทราบ รับฟัง รับจำคิดรู้ นะครับ เพราะว่า อะไรอะไรมันก็ เช่นนั้นเอง อะไรอะไรมันก็ไม่ใช่ เราไม่ใช่ของเรา ไม่ใช่ตัวของเราอยู่แล้ว นะครับ ถึงเราจะไปเกี่ยวพันเกี่ยวข้องโดยกฎหมาย โดยธรรม โดยวินัย โดยสมมุติ โดยสัจจะ โดยปรมัตถ์ มันก็แค่นั้นเอง มันเกิดดับได้ มันเป็นแค่อารมณ์นะครับ ปัญญารู้อารมณ์แล้วไม่หลง อยู่กับโลก ไม่หลงอยู่กับธรรม ไม่หลงอยู่กับสัจจะ ไม่หลงอยู่กับสมมุติ กับมายา ปัญญารู้อารมณ์ นะครับ ปัญญารู้อารมณ์แล้วมันทิ้ง นะครับ มันไม่เก็บ ไม่สะสมกิเลส นะ ไม่มักมาก นะ ไม่คลุกคลี ไม่มัวเมา ไม่หมกมุ่น นะครับ ไม่จริงจังกับโลกสมมุติ ไม่เอาสาระกับโลกกับธรรม เพราะว่าสาระมันก็เกิดดับ ยิ่งสิ่งที่ไร้สาระก็ยิ่งเกิดดับเหมือนกัน ดังนั้นการเข้าใจ สถานะ นะครับ เข้าใจสภาวะ เข้าใจสัจจะนะครับ ปัญญารู้อารมณ์ทุกข์ นะครับ ก็เกิดดับ ตัณหาก็เกิดดับ นิโรธก็เกิดดับ นะ มรรคก็เกิดดับ ทุกอย่างมันไม่ใช่ตัวใช่ตน ไม่ใช่สัตว์ ไม่ใช่บุคคล ไม่ใช่เราเขา เป็นเพียงการเรียนรู้ธรรม เป็นการตรัสรู้ธรรม เมื่อตรัสรู้แล้วก็แล้วแล้วไป ก็มรรคผลนิพพานไป ก็คือการตรัสรู้ ปัญญารู้อารมณ์นะครับ เป็นการตรัสรู้ ไม่ติดรู้ติดเห็น ไม่ติดกายติดใจ ไม่ติดวิญญาณ ไม่ติดจิต ติดอารมณ์ ไม่ติดความรู้สึก ทุกอย่างหลุด รอด หลุดพ้น นะ หลุดผ่านไปได้หมด ฉะนั้นปัญญารู้ อารมณ์ นะครับ ทำให้มัน สว่าง ทำให้มันสงบ ทำให้มันบริสุทธิ์ ทำให้มันเย็น มันนิ่ง มันเฉยได้ ทำให้ไม่ต้องเป็นทุกข์กับความทุกข์ ไม่ต้องเป็นกังวลกับโลก ไม่ต้องกังวลกับธรรม กับสังขาร กับชีวิต นะครับ ปัญญารู้อารมณ์ทุกอย่างก็แล้วแล้วไปสักว่าเช่นนั้นเองอย่างนั้นเองแบบนั้นเองไม่มีอะไรไม่เป็นอะไร ทุกอย่างมันก็จะว่างอยู่แล้ว มันก็วางอยู่แล้วมันก็ไม่ยึดกันแล้วทุกอย่างมันก็ ไม่อะไรกับอะไรอยู่แล้วแต่ทุกอย่างมันก็แค่นั้นเองนะครับ เช่นนั้นเอง นะ ปัญญารู้อารมณ์ด้วยกันทุกท่านทุกคนนะครับ ปัญญารู้อารมณ์ ถ้าปัญญาไม่รู้อารมณ์โมหะมันรู้อารมณ์แล้วมันเป็นกรรมกิเลสวิบากไม่จบไม่สิ้น ก็เลยต้องเป็นปัญญาที่รู้อารมณ์จะได้จบกรรมกิเลสวิบากนะครับ ปัญญารู้อารมณ์ดีๆด้วยกันทุกท่านทุกคนครับปัญญารู้อารมณ์